ลือหนักเอเจนต์มาเน่ดอดเจรจาบาร์เซโลนาเปิดโอกาสย้ายทีม ฟันไดยินดีฟันเดอร์เบกซบแมนยู ใจมาโกเมสลั่นแข้งหงกระหายกว่าที่เคยจะเป็น โทษใครไม่ได้ฟันไดเผยสาเหตุ Liverpool พลาดท่าพ่ายอาร์เซนอลในคอมมูนิตี้ชิลด์ เดอะครอปหวังเห็นมินามิโนะยกระดับฟอร์มในสั้นหน้า แชสนันเตียโก้เฝ้ารอ Liverpool อยากทำงานกับเดอะครอป
I wanna take you to a place not very far from here.
ยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจกับผมในการที่จะเอาข่าวสารเกี่ยวกับ Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ฟังถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอเจนต์ส่วนตัวของซาดิโอมาเน่กองหน้าของ Liverpool ที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการติดต่อไปยังโรนัลด์ คูมันและก็บาร์เซโลนาเพื่อเสนอนักเตะของตนให้พิจารณาตามการรายงานจากตุโต้แมคคาโต้โดยมีการคาดการณ์กันว่าหากบาร์เซโลนานั้นต้องเสีย Lionel Messi ไปในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาได้เล็งดาวยิงวัย 28 ปีของทางหงแดงเอาไว้เพื่อเป็นตัวแทนในการล่าตาข่ายในถิ่นคัมป์นูโดยเจ้าตัวมีความสนิทสนมกับทางคูมันอยู่แล้วหลังจากที่เคยร่วมงานกันที่เซาท์แฮมป์ตัน โดยล่าสุดสื่ออิตาเลียนได้ระบุว่าเอเจนต์ของมาเน่ได้มีการติดต่อไปยังขุนซือชาวดัตช์และก็บาร์ซ่ามาว่ากองหน้าทีมชาติเซเนกัลนั้นให้ความสนใจในการย้ายไปเล่นในสเปนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาวยิงวัย 18 ปีรายนี้ยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางหงแดงได้ตลอดช่วง 6 เดือนที่มีการเจรจากัน โดยเชื่อว่าพวกเขานั้นพร้อมจะเปิดโอกาสในการพิจารณาทางเลือกอื่นๆอีกด้วย โดยคาดกันว่าหากบาร์เซโลนาต้องการตัวมาเน่คนนี้ พวกเขาจะต้องทุ่มเงินกว่า 120 ล้านยูโร และหรือประมาณ 107 ล้านปอนด์นะฮะที่ได้ตัวเขาไปครอบครองนั่นเอง ปาการหลังหงแดงอวยพรให้รุ่นน้องทีมชาติโชคดีหลังเตรียมย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับช้างปีศาจแดง โดยกันที่ทางเฟอร์จิลฟันไดดาวรับของทาง Liverpool อวยพรให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกรุ่นน้องในทีมชาติเนเธอร์แลนด์โชคดีกับการตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับทางแมนยูนั่นเอง โดยปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงคว้าจอมทัพอาแจ็คด้วยค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์และเขาจะกลายเป็นแข้งรายใหม่ของโอเล่ กุนนาร์ โซชาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยฟันไดได้บอกว่าไม่นะผมไม่ขออวยพรให้ดอนนี่โชคดีหรอกนะปราการหลังหงแดงคนนี้ได้กล่าวในงานแถลงข่าวทีมชาติหลังถูกนักข่าวถามว่าจะพยายามเปลี่ยนใจฟันเดอร์บิกจากการย้ายซบแมนยูหรือไม่ เขาพูดต่ออีกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับเขาและก็ฟุตบอลดัชนี่เป็นก้าวที่ยอดเยี่ยมของนักเตะชาวดัชที่ได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับในกรณีของนาชานาเก้ที่ย้ายซบแมนซิตี้นั่นเอง ทั้งนี้ฟันไดและก็ฟันเดอร์บิกมีคิวช่วยอัศวินสีส้มนะฮะลงดวลกับทางโปแลนด์กับอิตาลีในศึกยูฟ่าเนชั่นแนลลีกในวันที่ 5 และก็วันที่ 8 กันยายนตามลำดับนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ฟันไดชนะผมยินดีว่าฟันเดอร์บิกซบแมนยูเป็นที่เรียบร้อย โจโกเมสประกันหลังอนาคตไกลของทาง Liverpool ประกาศก้าวเลยว่าตอนนี้ในทีมมีความกระหายมากกว่าที่เคยจะเป็นแม้จะเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหมาดๆนั่นเอง โดยฤดูกาลที่ผ่านมาหงแดงสามารถปลดแอกตัวเองด้วยการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษได้อีกครั้งในรอบ 30 ปี แต่ถึงอย่างนั้นในนัดเปิดหัวคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ผ่านมาพวกเขากลับแพ้ต่ออาร์เซนอลแชมป์ FA คัพไปจากการดวลจุดโทษแต่ถึงอย่างนั้นทางโกเมสก็ยังมั่นใจมาว่าแน่นอนเรามีช่วงเบรกระยะสั้นๆก่อนจะกลับมาเริ่มกันใหม่แล้วจากนั้นก็จะมีช่วงพักอีกนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าเหนือสิ่งอื่นใดโค้ชปลูกฝังหัวจิตหัวใจของเราในการต่อสู้มากกว่าในเรื่องของสภาพร่างกายดังนั้นเราจะพร้อมเรามีทีมที่ดีสำหรับการหมุนเวียนกันลงสนามนั่นเอง สิ่งสำคัญก็คือหัวจิตหัวใจของเรานั้นพร้อมแล้วและผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนกำลังหิวกระหายซะมากกว่าที่เคยจะเป็น เวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังของทาง Liverpool นะครับผมกองหลังจอมแกร่งของทาง Liverpool ของเราแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดได้กล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นเพราะพวกเขาพลาดโอกาสทองหลายครั้งและจบสกอร์กันไม่ดีเองตามการรายงานจาก liverpoolfc.com ทั้งนี้ทีมเสมอกันไป 1-1 ในช่วงเวลา 90 นาทีโดยปีแอร์ เอเมริก โอบามิยองยิงให้กับกันเนอร์ขึ้นนำไปก่อนนาที 12 ก่อนที่ทาคุมิ มินามิโนะจะลงมาตีเสมอได้นาที 72 และก็แพ้ในการดวลจุดโทษหลังจบ 90 นาทีเต็ม โดยกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ได้กล่าวหลังจบเกมเกี่ยวกับความพ่ายแพ้นัดนี้มาว่าผมคิดว่าเมื่อพวกเขามีโอกาสก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้มันเป็นการยิงที่สวยงามแต่เรานั้นควรจะทำได้มากกว่านี้ไม่ควรจะปล่อยให้บอลเข้าเท้าขวาของโอบามิยองซึ่งเขายิงได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ ระหว่างเกมเราเล่นได้ดีครองเกมได้เยอะเพรสชิ่งได้ดีและก็สร้างสรรค์โอกาสได้มากมายหลายครั้งเห็นได้ชัดว่าการดวลจุดโทษมันเหมือนการซื้อหวยที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรามีโอกาสหลายครั้งจากมินเนอร์และเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผมก็ยิงประตูไม่ได้และก็มีโอกาสสร้างความอันตรายได้ 2-3 ครั้งแต่ถ้าคุณมองไปที่ภาพรวมของเกมผมคิดว่าเราสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้มากมายซึ่งเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ฟานไดค์คนนี้ได้กล่าวปิดท้าย กุนซือหงแดงหวังจะเห็นทาคุมิ มินามิโนะยกระดับฟอร์มการเล่นให้ดีกว่าเดิมหลังปลดล็อกประตูแรกกับต้นสังกัดไปเป็นที่เรียบร้อย โดยนักรุกทีมชาติญี่ปุ่นถูกเจเก้นคล็อปดึงตัวมาจากเรดบูลซักบวกตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวประมาณ 7.25 ล้านปอนด์และล่าสุดทำประตูแรกใส่สีเสื้อหงแดงเรียบร้อยแล้วในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ต้องพบกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมนายใหญ่ของทีม Liverpool นั้นได้กล่าวถึงมินามิโนะก่อนจะออกสตาร์ทซีซั่น 2020 ถึง 2021 นี้มาว่าเรามีทีมที่ดีนะมีสามประสานแนวรุกและก็มันเป็นเรื่องยากที่ใครจะเข้ามาแทรกแซงได้แต่เขามินามิโนะนั้นเป็นผู้เล่นที่มีประโยชน์ต่อทีมของเราเป็นอย่างมากเลยนะ เขาเข้ามาสู่ทีมในช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆและต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่อังกฤษระหว่างการล็อกดาวน์นั่นเป็นสิ่งที่แย่มากเลยเขาผ่านมันมาได้ด้วยดีเพราะเขามีความเป็นมืออาชีพครอบคนนี้ได้กล่าวปิดท้าย สำหรับ Liverpool นั้นมีคิวออกสตาร์ทซีซั่น 2020 ถึง 2021 นี้ด้วยการพบกับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ 12 กันยายนนี้ เตียโก อันคันทารามิดฟิลด์ตัวเก่งบาเยิร์นมิวนิกยังคงเฝ้าคอยให้ Liverpool นั้นมากระชากตัวไปร่วมทีมเพราะอยากจะร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปแต่ตอนนี้ติดแค่เรื่องการเซ็นสัญญาเพราะเสือใต้ต้องการค่าตัวประมาณ 27 ล้านปอนด์ซึ่งหงแดงยังไม่ยอมจ่ายนั่นเอง โดยกันนี้เตียโก อันคันทาร่ากองกลางประสบการณ์สูงชาวสเปนิชยังคงเฝ้ารอจะได้ย้ายไปเล่นให้กับ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าในเวลานี้หงแดงยังไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทางบาเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดของนักเตะที่อยากจะได้เม็ดเงินจำนวนกว่า 27 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 1,026 ล้านบาทถึงจะยอมปล่อยตัวออกไป โดยเดอะเรดนั้นหมายตาเตียโก้ซึ่งเหลือสัญญาอยู่กับเสือใต้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นด้วยเหตุนี้ทำให้บาเยิร์นต้องการเงินจำนวนกว่า 27 ล้านปอนด์หากสโมสรไหนก็ตามที่อยากจะได้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ส่งผลกระทบด้านการเงินกับทาง Liverpool ซึ่งมีรายงานมาว่าสโมสรได้ยื่นข้อเสนอในราคาที่ต่ำกว่าของยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียต้องการแต่มีเงื่อนไขพิเศษและก็โบนัสที่เกี่ยวพันกับฟอร์มการเล่นกระนั้นบาเยิร์นได้ปฏิเสธอย่างไม่ไยดี กระนั้นเตียโก้ซึ่งลงเล่นให้กับทางบาเยิร์นไปแล้ว 235 เกมหลังตั้งแต่ที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาเมื่อปี 2013 และช่วยให้คว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ยังรอคอยจะได้ย้ายไปร่วมงานกับกุนซือเจเก้นคล็อปโดยเรื่องนี้ฟราบิซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเผยมาว่าเตียโก้ อันคันทารายังคงรอคอยเพราะเขานั้นอยากจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากเลยนะ Liverpool ยังคงติดต่อกับเขาอยู่นะแต่บาเยิร์นย้ำชัดเมื่อ 2 วันก่อนว่าพวกเขาจะขายเตียโก้ในราคา 30 ล้านยูโรหรือประมาณนะฮะ 27 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเจเก้นคล็อปก็อยากได้เตียโก้คนนี้เป็นอย่างมากเลยฉะนั้นทั้งหมดนี้มันขึ้นกับอยู่ทั้งสองสโมสรในการตกลงกันซึ่งโรม่าก็ได้กล่าวระบุทิ้งท้ายในทวิตเตอร์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกันดีกว่าครับขอบคุณที่รับฟังผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย